สวัสดีค่ะท่านครูปกครองและเด็กๆที่รักทุกคนนะคะมาพบกับครูอ้อยอีกแล้วนะคะในวันที่2ของสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยวันแม่แห่งชาตินะคะ เมื่อวานเราก็เรียนเกี่ยวกับ พระราชประวัติไปแล้วนะคะในส่วนของวันนี้ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนเนี่ยครูอ้อยมีคำคล้องจองให้เด็กๆมาพูดเกี่ยวกับวันแม่นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ นะคะเดี๋ยวท่องตามครูอ้อยไปเลยนะคะคำคล้องจองเนี่ย นะคะ เอาละคะพร้อมนะคะ แม่แม่ทั่วไป แม่นกแม่ไก่ มีใจเดียวกัน รักลูกทุกคน ตลอดจนแม่ฉัน รักลูกทั้งนั้นป้องกันคุ้มภัย แม่จ๋าแม่จ๋า ตั้งหน้าตั้งตา หา ข้าวของให้ ให้นมให้น้ำแม่ทำทั่วไป เพราะความรักใคร่ น้ำใจแม่ดี ให้กินให้นอนแม่สั่งแม่สอนให้เล่นเต็มที่หาใครรักเท่าแม่เราไม่มี ควรรักอย่างนี้เป็นสีลูกเอ๋ย เอาละค่ะ เดี๋ยวนะคะท่องตามครูอ้อยอีกรอบนึงนะคะช้าๆนะคะลูกนะคะพร้อมนะคะ แม่แม่ทั่วไป แม่นกแม่ไก่ มีใจเดียวกัน รักลูกทุกคน ตลอดจนแม่ฉัน รักลูกทั้งนั้น ป้องกันคุ้มภัย แม่จ๋าแม่จ๋า ตั้งหน้าตั้งตา หาข้าวของให้ ให้นมให้น้ำแม่ทำทั่วไป เพราะความรักใคร่ น้ำใจแม่ดี ให้กินให้นอน แม่สั่งแม่สอน ให้เล่นเต็มที่ หาใครรักเท่า แม่เราไม่มี ความรักอย่างนี้ เป็นสีลูกเอ๋ยเอาละค่ะเด็กๆ กลับไปท่องนะคะแล้วก็ท่องให้แม่ฟังแม่จะได้ภูมิใจในตัวหนูๆนะคะ ครูก็อยากให้เด็กๆเนี่ยเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักทุกวันของแม่เลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวต่อก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะคะ เราก็มีเพลงเกี่ยวกับแม่ให้เด็กได้ฟังด้วย เพลงอิ่มอุ่น นะคะพร้อมยังคะ ตั้งใจฟังนะลูกไปค่ะไปฟังเพลงกันค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มเลิกลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่นจากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ฟังเพลงกับคุณครูอ้อยไปแล้ว ได้พูดคำคล้องจองกับคุณครูอ้อยไปแล้ว สนุกไหมคะ เด็กๆต้องหัดพูดคำคล้องจองด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็มาพบกับคุณครูแดงในหน่วยของวันแม่แห่งชาติอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ครูแดงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
วันที่2เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎร ทุกภาค ทอดพระเนตรความเป็นอยู่ ให้คำแนะนำ โครงการศิลปาชีพต่างๆ และพระองค์ ยังได้ช่วยเหลือพระราชทานสิ่งของต่างๆมากมายค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆสัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยของวันแม่แห่งชาติใช่ไหมคะ วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ชมคลิปนะคะพระราชกรณียกิจนะคะของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ไปแล้วนะคะ เช่นเดิมค่ะ คุณครูสาวก็มีใบงานอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูสาวให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยเส้นประนะคะ เลข1ไทยนะคะ เลข1ไทยนะคะ ขอย้ำนะคะ ลากตามรอยเส้นประเลข1ไทยมาให้สวยๆนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพนะคะ มีภาพอะไรคะ มะเขือ1ผลนะคะ ระบายสีนะคะ เขียนตามรอยเส้นประนะคะ ให้เด็กๆฝึกจับดินสอให้แข็งแรงนะคะ จับให้มั่นคงนะคะ เขียนตามรอยเส้นประ เขียนให้ตรงตามรอยเส้นที่คุณครูกำหนดให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เขียนเสร็จแล้วนะคะ ส่งการบ้านให้คุณครูสาว คุณครูแดง คุณครูอ้อยดูทุกวันเลยนะคะ ในช่องทางไลน์นะคะ ส่งมาทุกวันเลย คุณครูจะได้เก็บรวบรวมผลงานของเด็กๆไว้ให้นะคะ จะให้เด็กๆได้มาดูในวันที่โรงเรียนเปิดเทอมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งการบ้านให้คุณครูทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแดง คุณครูอ้อย คุณครูสาวนะคะก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ